การทราบเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพในวันนี้
ก็ในเรื่องของ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร จัดอบรมเพิ่มศักยภาพของสตรี นะครับก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรมองว่าวันนี้สตรีก็มีมีความมีบทบาทสำคัญในสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้สตรีเนี่ยมีความหลากหลายให้มีความรู้ นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสตรีก็มีหน้าที่ทำเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก นะครับแต่ณวันนี้ผมว่าโลกมันเปลี่ยน สตรีก็มีความสำคัญ ในสังคมและก็ในชุมชนเพราะฉะนั้นวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ย ก็ได้จัดโครงการเพิ่มพลังสตรีให้ความรู้ หลายๆเรื่องไม่ว่าเรื่องกฎหมายในเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัย หรือว่าเกี่ยวกับประกันสังคมหรือเรื่องอื่นๆที่ทางวิทยากรได้สอดแทรกความรู้ให้กับ สตรีของ จังหวัดชุมพรที่มาอบรมวันนี้นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทางผมเองมองว่า เราอยากจะดูแลพี่น้องสตรีนะครับก็เลยทำเป็นชมรมพลังสตรีอบจชุมพรขึ้นมานะครับก็วันนี้จะมี พี่น้องสตรีหลายคนก็มาสมัครเป็นสมาชิก นะครับก็หมายความว่าเราเราอยากจะทำให้มันเป็นรูปแบบชัดเจนนะครับว่าในเรื่องสตรีของจังหวัดชุมพรเนี่ย วันนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่ส่งเสริมดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปดูแลลึกถึงขนาดที่จะต้องการให้เขา ดูแลในเรื่องศักยภาพของเขาในเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตหรือในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องอาชีพ นะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้พูดคุยกับทางกองสวัสดิการสังคมของอบจเนี่ยผมว่าสตรีมีความสำคัญแล้วก็ผมมีความตั้งใจว่าจะตั้งชมรม กลุ่มสตรีพลังชุมพลังขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเนี่ยให้เกิดขึ้นเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้ารูปแบบการทำงานชัดเจนนะครับแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องต่อไปอบจก็สามารถที่จะเอางบประมาณอุดหนุนไปให้ชมรมหรือว่ากลุ่มพลังแม่บ้านอบจ ชุมพรได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการทำงานตรงนี้ก็ต้องการส่งเสริมคุณภาพชีวิตก็ดีหรือว่าส่งเสริมในเรื่องของอาชีพให้กับสตรีของจังหวัดชุมพรครับ
แล้วในลักษณะยังไงบ้างคะที่สามารถที่จะเข้ามาสมัครได้อะ
ก็จะเป็นบุคคลที่มีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดชุมพรที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดชุมพร นะครับแต่ว่าอาศัยอยู่ชุมพรกี่วงกี่วันเนี่ยคงจะไม่ได้ถึง ควบคุมมากมายแค่ไหนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องการให้เป็นคนของจังหวัดชุมพรนะครับที่มามีความสนใจ นะครับเพราะวันนี้เราจะตั้งความหวังว่าการพัฒนาจังหวัดชุมพรเนี่ยตั้งความหวังว่าต้องไปอยู่ในการดูแลของอบจ อบตเทศบาลอย่างเดียวไม่ได้ สตรีก็มีส่วนนะครับที่เขาสามารถรู้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือในช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาใดเขามองว่าเอ้ยหน้าหน่วยงานราชการน่าจะส่งเสริมเขาให้ทำอาชีพหนึ่งอาชีพใดเพื่อที่จะได้มีรายได้ จุนเจือในครอบครัวครับ
ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
กันครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเวลา มีประชุม นะครับมีการเสวนานะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูล มีความคิดเห็นต่างๆของสตรีที่มาอบรมในครั้งนี้ เรื่องหนึ่งเรื่องใดบางเรื่องเราต้องเอาปรับไปใช้ในรุ่นที่สองต่อไป นะครับเพราะว่ารอบ